วัดหาค่า superheat นะครับที่จำเป็นต้องใช้เครื่องวัดอุณหภูมิผิวท่อเกจน้ำยานะครับ สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ครับ หลังจากหลักสูตรเรียนแอร์ของช่างแอร์ได้เริ่มเข้าไปนะครับและได้แนะนำระบบน้ำยาไว้นะครับ แล้วก็จะบอกว่าจะมาทยอยทำภาคแยกเพื่อให้เห็นวิธีการตรวจวัดนะครับในเชิงด้านเทคนิคนะครับ จริงๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้มาอยู่ในเรื่องของการอ่านวัดหาค่า superheat นะครับ ตรงนี้ตัวอย่างแอร์ของวันนี้จะเป็นของกรีนะครับอินเวอร์เตอร์มาดูนะครับว่าวิธีการวัดค่า superheat เป็นยังไง สิ่งที่จำเป็นจะต้องใช้สำหรับเคสนี้ก็คือ เครื่องวัดอุณหภูมิผิวท่อนะครับ ถ้าให้ดีเป็นแบบ probe นะครับ หรือเป็นแบบเลเซอร์แบบนี้ก็ได้ เครื่องวัดอุณหภูมิแบบเลเซอร์แบบนี้เอามาวัดอุณหภูมิอากาศไม่ได้นะครับ ห้ามใช้ผิดประเภทเด็ดขาด บางคนเอามาวัดอุณหภูมิคอยล์ร้อนนะครับแบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าคุณสมบัติของเทอร์โมมิเตอร์แบบนี้คือ วัดอุณหภูมิพื้นผิวเท่านั้นนะครับวัดอุณหภูมิอากาศไม่ได้นะครับ อย่าใช้ผิดประเภทนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ โอเค อุปกรณ์ต่อมาที่สำคัญก็คือเกจน้ำยานะครับ เกจน้ำยา มีเทคนิคหนึ่งที่ช่างแอร์เคยทำไปแล้วก็คือวิธีการเช็คน้ำยาแบบ balance แรงดันนะครับ ซึ่งสามารถตามไปดูใต้คลิป ช่างแอร์จะทิ้งคลิปนี้เอาไว้นะครับ วิธีการอ่านปริมาณน้ำยาด้วยการ balance น้ำยานะครับ265ครับ2.61 ครับแป๊บเดียวทำงานแล้ว กระแสที่ตีไว้ที่ nameplate นะครับ 5.2 แรงดันน้ำยาตอนนี้ 130 ครับ ตอนสตาร์ทเลย 130 เข็มจะสวิงนะครับ เครื่องนี้จะมีปัญหาเรื่อง vacuum นะครับเนี่ย รุ่นนี้ไม่มี expansion valve ครับ ดังนั้นช่วงออกตัวก็จะมีปัญหาแรงน้ำยาต่ำลงแบบนี้ครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่มี expansion valve เนี่ย ตัววาล์วมันจะ balance ช่วงที่ความเร่งเฮิร์ตช่วงแรกๆนี้เริ่มเร่งแล้วนะครับ 4.6 แอมป์แล้ว น่าจะมีสักหนึ่ง step ก็จะน่าจะเร่งสุดนะ ดูสภาพการ condense ตรงท่อนะครับ ตรงท่อเล็กมีการ condense นะครับ แต่ว่ามี dew point เริ่มเย็นนะครับ ท่อใหญ่ ไม่ condense เท่าไหร่ รู้สึกถึงความเย็นพอสมควร ผ่านไปแป๊บเดียวเร่งสุดแล้วครับ เร่งเร็วมาก เร่งเร็วกว่าของไดกินที่ช่างแอร์เคยไปวัดทดสอบมานะ นี่ประมาณสัก2 นาทีครับ เร่งสุดแล้ว nameplate 5.2 อันนี้ 5.2 มันจะเร่งสุดแล้วครับ แต่เกจน้ำยาอยู่ที่ประมาณ 130 ปกติก็อยู่ในช่วง 120 ถึง 170 ปอนด์ครับสำหรับน้ำยา 32 ก็อยู่ในเกณฑ์ ระบบยังปกติครับไอ้ตอนนี้ยังติดตั้งได้ไม่นานมาก รุ่นที่เร่งรอบไม่เร็วนะครับ อย่างไดกินเนี่ยใช้เวลาประมาณ 10 กว่านาที ก็ให้เปิดเครื่องไปสัก 10-15 นาทีก่อนนะครับ ถึงแม้จะเป็นรุ่นยี่ห้ออื่นๆที่เร่งรอบเร็วเหมือนกับของกรีตรงนี้นะครับ ที่เร่งรอบเร็ว เราก็ต้องเปิดไว้แบบนี้สัก 10 นาทีก่อนถึงจะเริ่มวัดค่านะครับ ก่อนจะครบ 10 นาที ก็เช็คดู superheat ตอนช่วงแรกก่อนนะครับ วัดตรงผิวท่อของท่อ suction ตรงนี้นะผิวท่อนะครับอย่าวัดตรงวาล์วทองเหลืองนะครับวัดตรงผิวท่อ ในแนว นั้นในทิศทางเดียวกับท่อนะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์มันอยู่ตรง นี้กับเลเซอร์ แล้วก็ให้ห่าง มันไม่ไกลมากนะครับ 23.6 นะครับ ยังไงจะ วัดใกล้ๆเลยนะครับ เพราะว่าท่อมันเล็ก 23.0 ค่าคาดเคลื่อนค่อนข้างเยอะนะครับ 23.5 เพราะว่าลมพัด ก็จะมีส่วนนะครับ ดังนั้นต้องอยู่ในทิศที่ไม่โดนลมหรือป้องลมให้มันสักหน่อยนะครับ โอเค ที่คร่าวๆก็ประมาณ 23 นะครับ 23 ดูอุณหภูมิที่เกจนะครับ อุณหภูมิที่เกจตรงนี้ดูตรงสเกล R3 2 จะเป็นสเกลสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน 0 2 4 6 8 8 องศา 8 องศากับเมื่อกี้ 23 นะครับ superheat 10 superheat 10 นี่ค่อนข้างจะกว้างนะ ค่าดีไซน์ที่ช่างแอร์บอกก็คือควรอยู่ในช่วง 2-8 องศา เป็นเพราะว่ามันออกตัวช่วงแรกแล้วก็คุณสมบัติของรุ่นนี้คือไม่มี expansion valve นะครับ มันจะคุม superheat ได้ไม่นิ่ง นะครับ โดยเฉพาะช่วงที่คอมเร่งรอบสูงนะครับ เพราะว่าค่าดีไซน์ของ cap tube มันจะออกแบบมาที่ค่ากลางๆตาม BTU นะครับ แต่ค่า max Hertz เนี่ย Max Heart ที่เป็น peak นะครับ มันจะ ฉีดน้ำยาให้ไม่ทันนะครับ คือตอนนี้คือมันฉีดน้ำยาให้มาไม่พอกับความต้องกับรอบคอมนะครับ ไม่สมดุลกัน คือข้อเสียของรุ่นที่ไม่มี expansion valve นะครับ แต่ว่า ก็จะลด cost และก็ อะไร expansion valve ที่จะเสียเนี่ย น้อยลงครับก็ใช้ cam tube แทน แต่ช่วงออกตัวก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวเรามาทิ้งไว้สัก 10 นาที นะครับ ตอนนี้ผ่านมาประมาณสัก 4 นาทีแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าเมื่อ 10 นาทีแล้ว ค่าน้ำยาหรือว่าค่า superheat จะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ ผ่านไปครบ 10 นาที นี่ครับ เย็นขึ้นแล้วนะครับ ท่อ suction ค่าประมาณนี้นี่ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ โอเคช่างแอร์จุดเอาไว้ที่ 16.3 องศา อุณหภูมิที่เกจ ใครจะเอาไปแปลงก็ได้ครับ ชัวร์กว่าดูสเกลอุณหภูมินะ อ่านเป็นน้ำยาไปนะครับ 136 ปอนด์โดยประมาณ ถ้าดูจากเกจน้ำยาตรงนี้เนี่ย มันไม่ถึง 8 องศาแล้วครับ ประมาณ 7 องศา 16 ลบ 7 ได้ 9 superheat ยังคงกว้างอยู่ครับ ถ้าเป็นรุ่นที่เป็น expansion valve เนี่ย ค่าก็อาจจะได้ เร็วขึ้น ดังนั้นเห็นไหมครับเพื่อความชัวร์เนี่ยต้องเดินเครื่องไปสักระยะหนึ่งนะครับ โอเคครับ ผ่านไปครบ 10 นาที โอเคครับท่อ suction ตอนนี้ได้ 15 องศาครับ แรงดันน้ำยา 135 15 ลบ 7 ได้ 8 อันนี้ superheat ก็คือ 8 องศาครับ 8 องศาถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์นะครับสำหรับ ตัว superheat นะครับ นี่เป็นสภาวะเครื่องที่มันปกตินะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการอ่านค่า superheat วัดค่า superheat นะครับ สรุปก็คือการวัดค่า superheat ก็คือเอาอุณหภูมิผิวท่อ suction หรือว่าอุณหภูมิของผิวท่อใหญ่นะครับ ลบด้วยอุณหภูมิอิ่มตัว ก็คืออุณหภูมิที่อ่านได้จากเกจน้ำยาอ่านในสเกลอุณหภูมินะครับ หรือว่าถ้าให้ชัวร์กว่านั้นก็คือเอาแรงดันน้ำยาไปแปลงเป็นอุณหภูมิ โดยใช้แอปพลิเคชันที่ช่างแอร์เคยแนะนำเอาไว้นะครับ ที่ช่างแอร์ได้นะครับจากการถ่ายคลิปเนี่ยช่างแอร์ได้อ่านค่าคร่าวๆ แต่ที่เห็นช่างแอร์ขึ้นเป็นข้อความไว้นะครับ จะได้ค่า superheat 7.2 นะครับ ซึ่ง superheat ค่ามาตรฐานค่าดีไซน์จะอยู่ที่ 2 ถึง 8 องศา ซึ่งก็จะมีความหมายอยู่นะครับว่าเมื่อค่าผิดไปจากค่ามาตรฐานหรือค่อนไปทางสูงค่อนไปทางต่ำเนี่ยมันจะมีความหมายยังไงนะครับ โดยค่า superheat น้อยกว่า 2 นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 ก็จะบ่งบอกได้ว่าภาระโหลดต่ำนะครับภาระโหลดต่ำก็คือ Air Oversize แอร์ใหญ่กว่าห้องนะครับห้องเย็นแล้วห้องเย็นจัดแล้วนะครับค่า superheat ก็จะต่ำนะครับ ต่อมาก็คือน้ำยามากเกินไปครับมีน้ำยาเกินน้ำยา over ครับผมอันนี้จะทำให้ตัวค่า superheat เนี่ยมันต่ำด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือแอร์สกปรกโดยแอร์สกปรกนี้ก็จะเป็นได้ทั้งฝั่งคอยล์ร้อนและฝั่งคอยล์เย็นแต่ตัวแปรเดียวอ่านค่า superheat เพียงอย่างเดียวก็อาจจะสรุปไม่ได้นะครับว่าฝั่งไหนสกปรกกันแน่นะครับต้องดูค่าอย่างอื่นด้วยนะครับเหมือนที่เราเรียนกันมานะครับสมการจะไม่สามารถหาคำตอบได้ถ้าเรามีตัวแปรแค่ตัวเดียวนะครับ ในรุ่นที่มี expansion valve นะครับตัว expansion valve เปิดมากเกินไปก็จะส่งผลทำให้ค่า superheat ต่ำได้ด้วยนะครับ มาดูในเงื่อนไขที่ค่า superheat มันสูงนะครับก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ 8 องศา หมายถึง มีปัญหาเกี่ยวกับภาระโหลดสูงภาระโหลดสูงก็คือแอร์เล็กเกินไปนะครับ BTU ของแอร์ไม่เพียงพอต่อสภาวะโหลดนะครับ หรือว่า2นะครับผมน้ำยาน้อยครับน้ำยาขาดน้ำยารั่วนั่นเอง แล้วก็ข้อ3นะครับก็คือระบบน้ำยาตันนะครับอาจจะตันท่อเล็กนะครับถ้าเป็นรุ่นที่ใช้ cap tube ก็อาจจะเป็น cap tube ตันนะครับหรือแอร์หลายๆรุ่นก็จะมี strainer อยู่ตรงท่อเล็กนะครับก่อนที่จะเข้า cap tube นะครับก็มักจะมีตัว strainer ซึ่งอาจจะตันระบบได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ expansion valve เปิดน้อยเกินไปนะครับสำหรับรุ่นที่มีใช้ expansion valve แทน cap tube นะครับซึ่งอาจจะเกิดจากตัว expansion valve เสียนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือความหมายว่า superheat ที่ผิดปกติจะมีอาการจากอะไรได้บ้างซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งถ้าหากเราวัดได้อ่านค่าได้ก็จะพอจะวิเคราะห์เบื้องต้นได้ ส่วนจะเห็นว่ามันมีจากหลายสาเหตุเพราะที่จริงแล้วเนี่ยเราต้องดูองค์ประกอบอย่างอื่นร่วมด้วยนะครับถึงจะตัดประเด็นไปได้นะครับแต่อย่างเช่นน้ำยามากน้ำยาน้อยเนี่ยแหละครับแอร์สกปรกน้ำยาน้อยเนี่ยถ้าดูจากเกรดน้ำยาเพียงอย่างเดียวนะบางครั้งเกรดน้ำยามันต่ำนะครับเราอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าน้ำยาน้อยนะครับเราอาจเติมน้ำยาเข้าไปแต่ทั้งที่จริงแล้วก็อาจจะแอร์สกปรกก็ได้ เห็นไหมครับว่าถ้าดูค่า superheat มันอยู่คนละฝั่งกันเลยนะครับถ้าสกปรกจะเป็น superheat ต่ำถ้าน้ำยาน้อยจะเป็น superheat สูงนี่เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ ก็อย่ามองข้ามนะครับ superheat อ่านค่าได้ไม่ยากแอร์ทุกตัวทุกรุ่นเราสามารถอ่านค่าได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์เล็กแอร์ใหญ่ยึดตามมาตรฐานนี้ได้ทั้งหมดนะครับหลายคนคงมองข้ามเรื่อง superheat ไปแต่ในเชิงวิเคราะห์ช่างแอร์อยากให้เน้นย้ำจุดนี้นะครับหากเราทำได้เราจะทำให้เราวิเคราะห์ได้ขาดชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าช่างแอร์จะมาทำภาคแยกเกี่ยวกับระบบน้ำยาในส่วนอื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่นพวก subcool หรือว่าจุดตำแหน่งอื่นๆนะครับ ว่ามันมีความหมายเป็นยังไงหากมันไม่ได้ตามค่ามาตรฐานนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่างแอร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าวันนี้ช่างสามัญประจำบ้านหรือผมช่างแอร์ต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ